สวัสดีครับ ขอนำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกครับ วันนี้นำทุกท่านไปที่สิงห์สเตเดียมชมเกมระหว่างสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับ เปิดบ้านพบกับนครราชสีมามาสด้า เอฟซี นะครับ
ทางฝั่งสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับตอนนี้อยู่อันดับแปดครับสิบแปดนัดมีอยู่สามสิบคะแนนครับส่วนทางฝั่งนครราชสีมามาสด้า เอฟซีครับอยู่อันดับเก้านะครับสิบเก้านัดมีอยู่ยี่สิบแปดคะแนนครับ ส่วนการพบกันที่สนามแห่งนี้เมื่อฤดูกาลที่แล้วครับสิงห์เชียงรายเสมอกับนครราชสีมาหนึ่งต่อหนึ่งครับ
เกมเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับอ้าวเริ่มมาก็โดนดักได้เลยครับศิวกรศิวกรดึงรอบจะให้กับบิว ยังเก็บจังหวะสองไว้ได้ครับแม่เสียบอลเร็วเกินไปหน่อยนะครับนครราชสีมา แล้วให้ต่อมาจังหวะนี้ทะลุมาสวยมากขยับหลอกแล้วลองซัด ธนชัยหนูราชยังเซฟเอาไว้ได้โอกาสยิงครั้งแรกมาเร็วมากครับจังหวะพยายามจะพลิกครับอามาดูออตตาร่าโดนสองด่านผ่านมาหนึ่งครับอามาดูออตตาร่าแหวกมาสองเลยครับแล้วก็เปิดเข้ากลางมาสกัดโอ้โหผิดเหลี่ยมด้วยเกือบไปเหมือนกันครับกดดันตั้งแต่ช่วงแรกเลยครับนครราชสีมา อีกครั้งนะครับจังหวะได้เปิดครับของคันยุค คันยุคเปิดโด่งมาลูกนี้แล้วก็ได้โขกด้วยโอ้โหติดบล็อกแล้วสุดท้ายผู้ตัดสินเป่าฟาวไว้แล้วครับ แล้วจอกบอลเร็วไม่ได้ครับ บิว บิวโรซิมาเอาคืนกลับมาสวยครับซ้ายพิธิวัฒน์แต่งหนึ่งทีแล้วลองยิงดูโอ้โหตรงตัวครับธนชัยหนูราชครับออกบอลเร็วเลยครับ ออกบอลมาเบาไปหน่อยแล้วโดนดักได้ครับอับดุลออตตาร่าออตตาร่าลองยิงดูลูกนี้โอ้โหได้ออกแรงอีกแล้วครับโอ้บอลก็พุ่งไปตรงตัวอภิรักษ์ครับรับเอาไว้ได้ ศิวกรหยอดโรยๆมาเสาไกลโดนหม่งไว้ได้ก่อนแถวสองซ้ายพิธิวัฒน์ลองยิงดูแล้วติดบล็อกบอลคลุกคลิกกันอยู่แล้วก็บิวยิงลูกก็โอ้โหไม่เข้าครับโอ้โหบิวลูกนี้นี่ยิงระยะต้องบอกว่าจ่อๆเลยนะครับแต่ว่าหลุดกรอบ ศิวกรเตรียตระกูลครับจะเปิด บิวขยับมาแล้วนะครับหยอดโด่งมาลูกนี้ยังหม่งไม่ได้ก่อนบอลจังหวะสอง จะหวดกลับมาแล้วโดนโต้แล้วครับโอ้โหบวกกันจังหวะนี้เข้าทางอับดุลอตตาร่าด้วยคันยุกรออยู่ให้คันยุกต่อมาแล้วครับคันยุกดึงรอซ้ายมีไหมให้มาจังหวะนี้แต่ว่าโอ้โหยังมาสกัดไว้ก่อนครับโอ้โหลงมาได้เร็วมากครับบลินเนอร์ครับช่วยไว้เลยครับไม่งั้นเนี่ยโคราชหลุดเดี่ยวไปแล้วครับ คันยุกขานยุกเปิดมาสวยมากครับเอาละครับเคเลนแล้วกระดกมาให้หลุดมาแล้วครับเดนิสมูริโลดีต่อมาออตตาร่าแต่งเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้ติดบล็อกโล่งๆจับหนึ่งทีขวามีลองซัดดูแล้วก็โอ้โหโด่งข้ามคานออกไปครับเจสซี่เคเลนครับโอกาสทองแล้วครับแต่ว่ายิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบ จังหวะเข้าทำก็ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวของดาวรุ่งเหล่านี้แหละครับโยนโด่งมาแล้วก็เช็ดลูกนี้โอ้โหติดเซฟโล่งๆซ้ำโอ้โหหนึ่งศูนย์ไปเลยครับชัยวัฒน์บูราณครับตามซ้ำลูกนี้เชียงรายขึ้นนำนครราชสีมาไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
โอ้โหจังหวะมงเช็ดไปครับทางธนชัยปัดไปเข้าทางของชัยวัฒน์ตามเข้ามาซ้ำครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ สิงห์เชียงรายขึ้นนำแล้วครับได้ประตูที่ต้องการแล้ว แล้วก็เป็น ประตูที่สองของชัยวัฒน์ในฤดูกาลนี้ครับ เดี๋ยวดูภาพช้าอีกครั้งครับจังหวะปัดมาเข้าทางของชัยวัฒน์ครับของธนชัย เสียประตูแล้วครับธนชัยหนูราช
แต่ก็ต้องชมจังหวะตามเข้ามาของชัยวัฒน์ด้วยนะครับมาได้เร็วมากครับ แล้วทุ่มมาลูกนี้ก็นฤพลไม่ทันครับยังเก็บไม่ได้ครับเวลานูเอว่า ปะลองเปิดโด่งมาครับปะลองแล้วสอดมาโขกลูกนี้โอ้โหตีเสมอทันควันเลยครับโอ้โหลูกนี้หนีตัวประกบอย่างชินพัฒน์ลีออกมาได้ครับเดนิสมูริโลครับตีเสมอให้กับนครราชสีมามาสด้า เอฟซีครับเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้ว
โอ้โหใช้เวลาเพียงแค่นาทีเดียวครับตามประตูตีคืนได้แล้วครับทางฝั่งนครราชสีมาครับ แล้วก็เป็นทางด้านของเดนิสมูริโลครับโขกเข้าไปครับประตูที่สิบสามของเขาในฤดูกาลนี้ครับ โอ้โหแต่ว่าวันนี้ยังไม่เห็นลีกีตาร์นะครับปกติต้องลีกีตาร์ด้วยครับท่าดีใจของเขาแต่ว่า ทำให้ทีมตีเสมอแล้วครับดู การบุกทางด้านซ้ายครับ โอ้โหเปิดบอมเข้ามาง่ายๆเลยครับอยู่กันตรงนั้นสองคนครับ
น้ำครู่เดียวครับเอาละครับยังได้อยู่ครับจังหวะไหลเข้ากลางมาโชจีหุ่นลองยิงลูกนี้โอ้โหไม่ตรงครับโอ้โห ซัดแรงเลยทีเดียวครับแต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบ ก็ไม่ได้มีอะไรแบบเจตนาทำร้ายคู่แข่งนะครับ แล้วก็ผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งเวลาแรกกันไปเลยครับ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับกับนครราชสีมามาสด้า เอฟซีครับเสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ผู้ตัดสินคุณศิวกรภูดมครับเป่านกหวีดเริ่มเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังครับสิงห์เชียงรายเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเกมบ้างครับบุกจากซ้ายไปขวา โชจิฮุน ข้างหน้ามีขยับให้ล้ำไหมจังหวะนี้เล่นไปก่อนครับศิวกรศิวกรดึงรอครับ โชติพัฒน์กลับมาที่ศิวกรใหม่ได้เปิดแล้วครับศิวกรโยนโด่งลูกนี้โอ้โหยังมงไว้ได้ก่อนครับเฉลิมพงศ์บอลยังไม่ไปไหนยังเก็บได้อยู่ครับโชติพัฒน์กลับมาที่ศิวกรมีอ้อมหลังไปด้วยครับศิวกรดึงรอแล้วยังไม่เปิดศิวกรอีกทีนึงโยนโด่งมาชัยวัฒน์ขึ้นได้โขกโอ้โหตรงตัวแล้วจอกบอลเร็วแล้วครับแน่ มาแล้วครับ จังหวะจะหนึ่งสองไหมเอาแล้วครับให้ต่อมาสวยมากโชติพัฒน์เปิดโด่งโอ้โหไม่ผ่านครับ โอ้โดน นี่ครับ <laughs> บอกว่าล้ำหน้าไปแล้วนะครับลูกนี้ทำชิ่งกันแล้วก็ โดนจับล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับ
มาเลยครับทางฝั่ง สิงห์เชียงรายครับเปลี่ยนผู้เล่นในแนวรุกครับชัยวัฒน์บูราณคนทำประตูออกแล้วก็ เอาฟิลิเป้ดาสุวาลงมาเล่นแทนครับ
พิธิวัฒน์ซ้ายหยอดโด่งมาครับศิวกรศิวกรมีฟิลิเป้ขออยู่ครับฟิลิเป้ฟิลิเป้ถึงเส้นหลังแล้วโอ้โหลูกนี้ลองยิงเลยเลยครับนั่นน่ะโอ้โห ใจคอครับฟิลิเป้เห็นเหลี่ยมครับเลยลองซัดดูแต่บอลโด่งข้ามคานออกไป สนุกการครับเปิดมาตัวไกลแล้วก็มงลูกนี้โอ้โหบอลไปตรงตัวครับลูกมงของบิว เอาละครับข้างหน้ามีครับคันยุกยังไงสายสุดมีขออยู่คันยุกยังหนีมาได้แล้วก็ไหลมาที่นฤพลมีโอกาสล็อกหนึ่งจังหวะนฤพลกลับมาที่คันยุกคันยุกแต่งเข้าซ้ายแล้วก็เปิดโด่งมาตัวไกลลูกนี้ได้โขกไหมบอลตกพื้นบอลจังหวะสอง เคเลนลองยิงดูชนสามเหลี่ยมซ้ำอีกทีนึงก็ไม่ได้ครับโอ้โห นฤพลครับยิงจังหวะสุดท้ายนี่โด่งข้ามคานครับ ประลองทุ่มเร็วทันทีครับ คันยุก ขานยุกให้มาสวยมากครับออตตาร่าออตตาร่าล็อกแล้วโล่งๆมองแล้วเปิดมาตรงกลางเอ้าสุดท้ายลื่นคันยุกยังได้อยู่คันยุกขวาลองปั่นลูกนี้โอ้โหไม่ตรงครับเกมรับของสิงห์เชียงรายครับเกือบไปครับฟิลิเป้ลากเจียวหาก่อนฟิลิเป้ยังไงฟิลิเป้หักย้อนกลับมาไม่มีใครซะอีกโอ้โห จังหวะของสนุกกลางแล้วขยับขึ้นไปแล้วบอลมันย้อนหลัง อับดุลอตตาร่าจะแหวกกลางต้องเตะเลยครับแบบนี้ จะเหลืองหรือเปล่าครับพิธีวัฒน์ครับลูกนี้ก็ใบเหลืองเลยครับ เอกนิต อัครวิน ขวามีฟิลิเป้ครับฟิลิเป้ลากเจียวหาแล้วฟิลิเป้จะแตะอ้อมโอ้โหผู้สินว่าไงเป่าแล้วก็เป็นฟรีคิกครับมองว่าประลองครับทำฟาวล์ สนุกกลางลูกนี้เปิดยัดมาโอ้โหเฉลิมพงษ์ดักไว้ได้สวยครับบอลแถวสองลองยิงไกลลูกนี้โอ้โหน้ำหนักหนักใช้ได้แต่ว่าไม่ตรงกรอบครับสุริยาสิงห์มุย โอ้พวกแนวรับเฉลิมพงษ์ก็ขึ้นมาครับจังหวะได้เปิดครับชนะพลครับโยนโค้งมาลูกนี้แล้วก็เอาบอลตกพื้นยังไงผู้สินเป่าหยุดเกมไปก่อนแล้วครับโอ้โห เป็นฟาวล์ครับสิงห์เชียงรายได้เตะฟรีคิกขึ้นมา
นี่ครับจังหวะ น่าจะเป็นเฉลิมพงศ์ครับที่ไปทำฟาวล์
และผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมเลยครับ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับเสมอกับนครราชสีมามาสด้า เอฟซี ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ